สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะวิเคราะห์ดวงชะตาประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปของคนลัคนาราศีมีนนะคะก่อนอื่นเลยเรามาดูว่ามีดาวอะไรย้ายบ้างก็มีดาวศุกร์นะคะย้ายเข้าสู่ราศีมังกรวันที่หนึ่งมกราเวลา หกนาฬิกาสี่สิบสี่นาทีดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีมังกรวันที่สิบห้ามกราเวลาตีสี่สามสิบแปดนาทีดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีกุม วันที่ยี่สิบห้ามกราเวลา สิบนาฬิกาสามสิบแปดนาที แล้วก็ดาวเกตย้ายเข้าสู่ราศีตุลวันที่ยี่สิบห้ามกรา เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบหกนาที อ่าก็จะเห็นได้ว่าเดือนนี้ดาวศุกร์เขาย้ายสองครั้งย้ายวันที่หนึ่งกับย้ายวันที่ยี่สิบห้านะคะ อ่าก็ คนลัคนาราศีมีนเนี่ยนะคะ สิ่งที่มองเห็นก็คือ ดาวเจ้าเรือนตัวตนเนี่ยเข้มแข็งแล้วเพราะฉะนั้นคุณทำอะไรเนี่ยเกิดผลสำเร็จแล้วนะคะแน่นอนดาวพฤหัสสำเร็จดีแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนตัวตนของคุณและเป็นดาวเจ้าเรือนการงานของคุณด้วยนะคะฉะนั้น งาน มาก งานเข้มแข็งนะคะ แต่ว่า บางทีเนี่ยนะคะ สิ่งที่เรามองเห็นก็คือ บางทีเนี่ยนะคะคุณอาจจะเกี่ยวพันกับงานต่างถิ่นต่างแดนได้ด้วยนะคะ ที่ที่จะมองเห็น หรือว่าเกี่ยวกับ ยุ่งวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องมรดกนะคะก็ได้นะคะ ส่วนเรื่องการเงินของคุณยังใช้จ่ายเงินเยอะอยู่นะคะ ยังใช้จ่ายกับการท่องเที่ยวใช้จ่ายเงินกับการช้อปปิ้ง อันนี้ยังเยอะอยู่ใช้จ่ายเงินไปกับ ช้อปปิ้งออนไลน์ได้ด้วยนะคะมีหลายๆอย่าง คนลัคนาราศีมีนเนี่ยนะคะ ส่วนเรื่องการงานเนี่ยก็เหมือนที่กล่าวมา งานค่อนข้างที่ เยอะนะคะงานเข้าถึงตัว แล้วดาวเจ้าเรือน พันธุเนี่ยนะคะแล้วก็ดาวเจ้าเรือนมรณะเนี่ยนะคะอยู่ในเรือนการงานด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็สิ่งเหล่านี้เนี่ยนะคะ ก็อาจจะทำให้คุณเกี่ยวพันงานที่เกี่ยวพันกับในครอบครัวหรืองานที่เกี่ยวพันกับ ทางไกลได้ด้วยนะคะหรือเกี่ยวพันกับเรื่องมรดกก็ได้นะคะ ทีนี้ เรามามองเห็น สิ่งหนึ่งเนี่ยนะคะ ในเรือน ลาภะนะคะในเรือนลาภะ มีดาวศุกร์ดาวเสาร์แล้วก็มีดาวอาทิตย์เข้ามาสมทบวันที่สิบห้าเนี่ยนะคะ ซึ่งดาวศุกร์นี้เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะ แล้วเป็นดาวเจ้าเรือน สหัชชะ นะคะ เข้ามาอยู่ในเรือนลาภะ ร่วมด้วยกับดาวเจ้าเรือนลาภนะคะหรือว่าลาภะนั่นเองนะคะก็คือดาวเสาร์ดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนอรินะคะเพราะฉะนั้นปัญหาอุปสรรคใดๆของท่านเนี่ยนะคะ ถ้าคุณแก้ไข เรียบร้อยเนี่ยนะคะก็ จะทำให้เกิดลาภผลนะคะจะเกิดลาภผล ก่อให้เกิดผลดีนะคะสิ่งใดที่เกิดปัญหาสิ่งใดที่ เป็นสิ่งที่มีอุปสรรค มีปัญหาทำให้คุณ ติดขัดเนี่ยนะคะก็มันก็จะผ่านพ้นไปได้นะคะมันก็จะผ่านพ้นไปได้ แล้วก็ ความรักความสัมพันธ์เนี่ยนะคะ ก็ ถือว่า ดาวเจ้าเรือนความรักเนี่ยนะคะอยู่ในเรือนกัมมะ คนรักคู่ครองเนี่ยนะคะก็อาจจะเกี่ยวพันนะคะหรือว่ายุ่งวุ่นวายนะคะเกี่ยวกับเรื่องการงานนะคะ เขาก็อาจจะไปโฟกัสเรื่องงาน ได้ด้วยนะคะ ส่วนในเดือนนี้เนี่ยดาวศุกร์ที่เป็นดาวความรักอีกดวงหนึ่งอยู่ในเรือนลาภะเนี่ยนะคะ ถ้าคนที่เป็นโสด กำลังมองหาใครเนี่ยก็มีโอกาสพบรักนะคะมีโอกาสพบรักรักก็จะเป็น คนเก่าที่เคยเลิกล้างไปก็ได้ หรือ เป็นความรักที่เกิดกับ คนต่างถิ่นหรือคนอายุมากๆหรือเป็นคนเขาเรียกว่ายังไงอะเป็นเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายอย่างนี้ก็ได้นะคะก็มีโอกาสพบรักได้นะคะสำหรับคนลัคนาราศีมีนนะคะ ทีนี้สรุปนะคะสรุปโดยรวม ตัวตนเข้มแข็งดี ทำอะไรจะเริ่ม เกิดผลสำเร็จได้ดีขึ้นนะคะ การเงินเนี่ยยังรั่วไหลอยู่นะคะก็คือใช้จ่ายเงินเยอะ ใช้จ่ายเงินเยอะใช้จ่ายไปกับการเดินทางใช้จ่ายกับการช้อปปิ้งซื้อของ เยอะแยะมากมาย ของถูกใจนะคะ <laughs> แล้วก็ส่วนเรื่องการงานนะคะการงานเนี่ย มีงานเข้ามาให้คุณเยอะแยะ บางทีอาจจะเป็นงานที่ ต่างถิ่นก็ได้หรือว่าเป็นงานที่เกี่ยวพันกับครอบครัว ของคุณก็ได้หรืออาจจะแปลว่าเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับ ทางไกลมรดก พินัยกรรมอะไรเงี้ยอาจจะมีงาน เกี่ยวพันอย่างนี้ก็ได้นะคะ และก็ ความรักความสัมพันธ์เนี่ยนะคะแฟนก็จะมุ่งเน้นวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องการงานของเขา นะคะแล้วก็ ความรัก ถือว่าความสัมพันธ์เนี่ย ก็ยังดีอยู่เนี่ยนะคะมองเห็นว่าโอเคอยู่อยู่ในเรือนพระมีความขัดแย้งกันบ้างเนี่ยนะคะ แต่ว่า ถ้าไม่ได้มีปัญหาใหญ่โตนี่ก็ แก้ไขกันได้สบายเหมือนอาจจะไม่ได้รู้สึกเนี่ยนะคะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ คุณ อาจจะพบรักได้สำหรับคนโสดนะคะแล้วก็ความรักของคนโสดเนี่ยก็จะมีให้มาให้เลือก หลากหลายนะคะอาจจะเป็นคนต่างถิ่นอาจจะเป็นคนอายุมากๆอาจจะเป็น คน ที่ เขาเรียกว่า ยังไงเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายได้นะคะหรือว่าคนเก่า ที่เคย เลิกคุยกันไปแล้วนะคะนานๆเนี่ยนะคะเลิกไปนานๆแล้วก็กลับมาใหม่อีกก็ได้นะคะอันนี้ก็เป็นดวงชะตาของคนลัคนาราศีมีนนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเป็นแนวทางนะคะในการใช้ชีวิตเดือนมกรา ก็ขอสวัสดีปีใหม่ทุกๆท่านนะคะสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอให้ทุกท่านคิดสิ่งใดสมปรารถนามีความเจริญรุ่งเรืองและก็สุขภาพแข็งแรงกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ